สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวแอ้ดอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแอ้ดก็สิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดปลาไหลครับผม ก็มื้อนี้ก็เป็นหมายสางนะครับผม ก็หมายสระนะครับผม ไปเบิ่งว่าสิหมานบ่หมานนะครับผม ไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง ไปครับผม ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวไปหาเบิ่งรูกันนะครับพี่น้อง เจอแล้วพี่น้อง รูหนึ่งพี่น้อง เจอแล้วครับพี่น้อง รูหนึ่ง แบบเสียบเหยื่อกันครับ นี่ไปใส่กับเป็นเหยื่อหมูก่อนแล้วเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นไหมครับพี่น้อง ไปเลย ใส่ไปแล้วครับหลังหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งครับพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง บ่าวแอ้ดใส่เรียบร้อยนะพี่น้อง กะรูก็บ่ส่ำใหญ่ปานใดพี่น้อง บ่าวแอ้ดใส่แล้วบ่าวแอ้ดก็สิกองเสือกไว้นะพี่น้อง เวลามันกินก็เสือกก็สิไหลเข้าไปนะพี่น้อง ไปครับ ไปลุ้นกันครับพี่น้อง ครับพี่น้อง หลังที่สองครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ครับพี่น้อง ใส่ไว้เรียบร้อยนะครับ ไปลุ้นด้วยกันครับพี่น้อง ว่าสิหมานบ่หมานครับผม ครับผม นี่ก็อีกหลังที่สามครับผม บ่าวแอ้ดใส่ไปประมาณแปดหลังนะครับผม อยู่นี่ใส่ไปสามนะครับผม ใส่เรียบร้อยนะครับผม ครับ อยู่ฝั่งทางพุ้นครับพี่น้อง อีกสองหลังนะครับพี่น้อง แล้วก็อยู่ทางพุ้นครับ สางพุ้นนี่ครับผม อีกสามหลังนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าสิหมานบ่หมานครับผม นี่ก็มีร่องรอยคนมาใส่แล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแอ้ดให้เบิ่งครับ นี่ครับ เขามาใส่แต่โดนแล้วนะครับ ตั้งแต่น้ำอยู่สูงๆ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่คือร่องรอยรูเก่าที่เพิ่นมาใส่นะครับผม บ่น่าจิเบิดครับผม ลองลุ้นไปนำกันครับพี่น้อง หมานไผหมานมันครับพี่น้อง ไปครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับผม เดี๋ยวตอนแลงๆ บ่าวแอ้ดสิมายามทีหนึ่งนะครับพี่น้อง ทิ้งไว้จัก 2 ชั่วโมงนะครับผม ไปครับผม ฝากติดตามด้วยครับพี่น้อง ไปครับผม ครับผม นี่ก็ประมาณ 4 โมงแล้วครับผม ก็บ่าวแอ้ดใส่ไว้ตั้งแต่เที่ยงนะครับผม เที่ยงกว่าเกือบบ่ายโมงแล้วครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันครับพี่น้อง ว่าสิหมานบ่หมานแล้วครับผม เดี๋ยวเบิ่งหมายสร้างก่อนนะพี่น้องเนาะ ไปครับผม ตรงนี้ใส่ไว้สามหลังนะครับพี่น้อง ไปครับผม ครับพี่น้อง มาลุ้นกันนะพี่น้อง หลังนี้พี่น้องว่ากินเลยพี่น้อง เห็นไหมพี่น้อง เห็นไหมครับหลังนี้ครับ เบิ่งกันนะพี่น้องเด้อ โอ้ เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับผม เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ติดแล้ว ติดแล้ว โอ้ ไปทางไหนเนาะครับ ติดตามครับ เดี๋ยวเนี่ยหลังนี้ก่อนครับ ไว้ใส่สองหลังเรียงกันนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง แต้มแรกที่หมานมาครับ ลุ้นกันครับผม ดึงมันนะพี่เนาะ น้องไหลข้างล่างเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่ได้มานะพี่น้องเนาะ ดึงอย่างเดียวพี่น้อง คลิปก่อนกะเบ็ดหักเนาะพี่น้อง คลิปนี้สิเป็นไงบ่รู้เนาะพี่น้อง โอ้ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว โอ้โห พี่น้อง เห็นไหมพี่น้อง เห็นปะ พี่น้องเห็นปะครับ เห็นปะ โอ้โห บักใหญ่เลยพี่น้อง บักใหญ่เลย โอ้โห แต้มแรกนะพี่น้อง แม่ม ไซส์ใหญ่พี่น้อง ไซส์ใหญ่ โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้โห พี่น้องเห็นปะครับนี่ แต้มแรกมาแล้วครับ แต้มแรก โอ้โห สุดยอดครับพี่น้อง แต้มแรกนะครับผม โอ้ บักใหญ่เลยพี่น้อง บักคักเลย มาแล้วครับผม แต้มแรกพี่น้อง แต้มแรก เดี๋ยวไปให้เบิ่งครับผม โอ้โห ใหญ่พี่น้อง บักใหญ่เลยพี่น้อง เห็นปะครับ โอ้โห ใส่งามครับผม 2 นิ้วพี่น้อง 2 นิ้วบ่าวแอ้ดเลยครับนี่ โอ้ ใส่งามพี่น้อง มันๆ ครับ แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง ฝากติดตามนะครับ มันๆ ครับผม สุดยอดครับผม บ่ผิดหวังครับ ฝีมือบ่าวแอ้ดครับผม ไปครับผม มาลุ้นตัวต่อไปครับพี่น้อง ไปครับ ครับผม พี่น้อง มีร่องรอยการกินเลยพี่น้อง หลังนี้ครับผม เห็นไหมครับพี่น้องนี่ พี่น้อง ตรงนี้ครับพี่น้อง กินแล้วหลังหนึ่งครับผม แล้วก็หลังนี้นะพี่น้องเด้อ สองหลังเลยพี่น้อง ตัวนี้บ่าวแอ้ดใส่ไปสามนะครับผม หลังนี้มีร่องรอยการกินเลยพี่น้อง นี่ นี่ ตัวนี้มีร่องรอยการกินเลยพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งหลังนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวลุ้นกันเลยพี่น้อง ปฏิมันมันครับพี่น้องเนาะ ลุ้นนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมีร่องรอยกินนะครับ เช็คเบิ่ง เช็คเรตติ้งนะพี่น้อง คายป่ะพี่น้อง อุ้ย ร่องรอยการคายครับพี่น้อง เสียดายพี่น้อง เดี๋ยวใส่ไว้ใหม่พี่น้อง มาเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง ใส่คายครับพี่น้อง ตัวนี้มันเป็นปลาไหลตัวบ่ใหญ่นะพี่น้อง รูนี่ แต่ใหญ่กว่านิ้วโป้จักหน่อยนะครับพี่น้อง ใส่ไว้สามหลังนะครับ ตรงนี้ครับ นั่นตัวหนึ่งครับ หลังหนึ่งครับ หลังนั้นยังบ่ทันมีร่องรอยการกินนะครับผม เสือกยังกองอยู่ครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง มาเบิ่งหลังนี้พี่น้อง หมานมาหมานครับผม ลุ้นไปนำกันครับพี่น้อง นี่ครับหลังนี้นะครับพี่น้อง นะครับ เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว มาแล้ว มาแล้ว โอ้ ตัวบ่ใหญ่พี่น้อง แต่ก็ใส่ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง รูนั่นก็ใส่นี่แหละพี่น้อง แต้มที่สองครับผม มันหมาน มันหมานครับผม โอ้ คือหาวแท้เนาะ ดินดีแท้เนาะ โอ้ ได้ผัดกะเพราแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแอ้ดได้ผัดกะเพราแท้ครับผม สองแต้มแล้วครับ สองแต้ม มันหมานครับพี่น้อง ลุ้นกันได้ยากครับผม ยังเหลืออีกอยู่สามหลังนะครับ ยังบ่ทันยามพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง ไปครับผม ครับพี่น้อง มาลุ้นสามหลังสุดท้ายครับพี่น้อง ว่าสิหมานบ่ครับผม หลังนี้เราดึงพี่น้อง หลังนี้เราดึงพี่น้อง หลังนี้มีลุ้นแล้วครับพี่น้อง หลังหนึ่งมีลุ้นแล้ว หลังนี้ก็ 50-50 พี่น้อง เดี๋ยวลองเช็คเบิ่งกันครับพี่น้อง แต่หลังนั้นยังครับผม อ๋อ เดี๋ยวลุ้นหลังนี้กันพี่น้องเนาะ ลุ้นหลังนี้กันครับผม กล้องก็หาหม่องจับบ่มีเลยพี่น้อง ไปตรงไหนเนาะ ถือเอาเลยพี่น้อง ถือเอาเลย วัดเอาเลย อ่ะ เบิ่งกันคักเลยพี่น้อง นี่ครับผม เห็นไหมพี่น้อง เห็นบ่นี่ เงียบเลยพี่น้อง บ่ดึงตัวเลยพี่น้อง อยู่บ่ล่ะพี่น้อง อยู่พี่น้อง อยู่ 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 อยู่ครับ อยู่ อยู่ นี่ครับ เดี๋ยวดึงเอาเลยนะพี่น้องเนาะ มั่นใจเบ็ดบ่แอด มั่นใจเบ็ดบ่แอดอยู่ครับ โอ้ ตึงเปี้ยเลยพี่น้อง โอ้ เห็นติ่งๆ นี่พี่น้องเอ้ย บ่น่าจะสู้ไหวพี่น้อง เดี๋ยวแอดขออนุญาตตั้งกล้องก่อนพี่น้อง ต้องขวดเลยพี่น้อง ต้องขุดแล้วครับ เหลือมันแห้งแล้วพี่น้อง แห้งหลาย ย่านหักอีกครับพี่น้อง เสียดายนะครับผม เมื่อวานก็หักไปตัวหนึ่งครับพี่น้อง ไปครับผม เดี๋ยวไป ขออนุญาตตั้งกล้องนะครับพี่น้อง แต้มที่สามพี่น้อง สิหมานบ่ครับผม มาครับ แต้มที่สามครับผม มาแล้ว ออกมาแล้ว โอ้ ดึงแฮง ตัวคือบ่ใหญ่ครับผม โอ้ย ตัวน้อยหนึ่งครับ คือดึงแฮงกับแฮงนี่เลยครับผม โอ้ บ่รู้ว่าเป็นโลด้วยว่ะ <laughs> โอ้ นี่ก็ถือว่างามครับผม ถือว่าใส่สวยพี่น้อง แต้มที่สามนะครับผม ผลงานของบ่าวแอดนะครับผม ยังฝีมือคือเก่าพี่น้อง ไปครับ เดี๋ยวลุ้นหลังข้างกันพี่น้อง หลังข้างกันบ่แน่ใจนะครับผม เดี๋ยวลองเช็คเบิ่งก่อนครับพี่น้อง ไปครับ อยู่ข้างกันบ่รู้ว่ากินไหมพี่น้องเนาะ เดี๋ยวลองเช็คเบิ่งก่อนนะพี่น้องเนาะ กินอยู่พี่น้อง กินอยู่ กินอยู่ โอ้ กินอยู่พี่น้อง กินเนี่ย โอ้ ดึงแฮงพี่น้องตัวนี้ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว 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 ย่านขาดพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว โอ้ โอ้ แน่นพี่น้อง แน่น ลุ้นกันพี่น้อง ลุ้นไปครับ ลุ้นกันยาวๆ พี่น้อง โอ้ย ผู้เดียวลำบากพี่น้อง โอ้ บ่ติงนี่พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแอ้ดขออนุญาตขวดขึ้นก่อนนะพี่น้อง ได้ตั้งกล้องกันพี่น้อง ติงเปียแล้วพี่น้อง มาแล้ว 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 โอ้ มีเหลี่ยมนะพี่น้องเนาะ ย่านขาดนะครับผม มาแล้ว มาแล้ว โอ้ ได้ตัวพี่น้อง โอ้ ใสงามอยู่พี่น้อง เห็นไหมครับพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง หมานอยู่ หมานอยู่ โอ้ ใสงามพี่น้อง ใสงามอยู่ แต้มที่สี่แล้วครับ เรียงหลังเลยครับผม ข้างๆ กันครับผม ถือว่าหมานนะครับพี่น้องเนาะ เห็นบ่ครับ นี่พี่น้อง โอ้ หมานๆ ครับ หมานๆ ถือว่าหมานนะพี่น้องเนาะ นี่ผม โอ้ ไซส์ใหญ่พี่น้อง ไซส์ใหญ่เยอะครับผม แต้มที่สี่ครับผม ก็ถือว่าหมานนะพี่น้องเนาะ สุดยอดครับผม การหาอยู่หากินแบบบ้านๆ อีสานบ้านเฮานะพี่น้องเนาะ บ่าวแอ้ดก็พยายามหาคลิปดีๆ นะพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับผม อันใดบ่ดีก็ผิดพลาดขออภัยนะครับพี่น้องเด้อ ฝากติดตามบ่าวแอ้ดเด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวแอ้ดเด้อครับพี่น้อง อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามบ่าวแอ้ดเด้อครับพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็ครับผม สุดท้ายนี้บ่าวแอ้ดขอลาเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับพี่น้อง มันๆ ครับผม